สวัสดีค่ะ เจอกับขบวน Altis นะคะสำหรับใครที่ออก Toyota Altis วันนี้นะคะ รับส่วนลดทันที หนึ่งหมื่น บาทนะคะ มีน้อยแต่มีนะ สวยทุกคันนะคะ เดิมทุกคัน เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหา Toyota Altis เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี ไม่ว่าปี สิบหก สิบเจ็ด นะคะ สามารถนะคะโทรสอบถามได้เลย เรามีหลากหลายสีสันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาเขียว สีบรอนซ์ สีขาวนะคะ โทรตรงได้เลยที่เบอร์น้องเอ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ ให้เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ นี่ให้ดูความสวยงามของแต่ละคันแต่ละสีนะคะ รถเดิมเกรด เอ ทุกคันรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นสีขาวเดิมโรงงาน สำหรับ Toyota Altis นะคะ เรามีให้เลือกหลายคันเลยนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แคปหน้าจอแอดไลน์มานะคะ รับส่วนลดทันทีนะคะ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเดือนนี้นะคะ มีสีอะไรบ้างนะคะ คันนี้เป็นสีเทาเขียวนะคะ ปี สองพันสิบหก สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับสีบรอนซ์นะคะ มีทั้งปี สิบหก แล้วก็ปี สิบเจ็ด อยากได้รุ่นไหนปีไหนผ่อนเท่าไหร่สามารถทักนะคะได้เลย แอดไลน์สอบถามเงินดาวน์คำนวณค่างวดเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ เรามีเยอะเลยหลายคันเลยนะคะ นี่ให้ดูก่อนนะคะ อยากจะได้ปีไหนสเปคไหนแจ้งกันมาได้เลยนะคะ ออกรถง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ ค้าขายไม่ต้องเดินบัญชีก็สามารถออกรถได้นะคะ มีประวัติหรือไม่มีประวัติก็แล้วแต่นะคะ ตั้งงบไว้เท่าไหร่ก็โทรตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ เบอร์นี้ขึ้นไลน์สามารถขอรายละเอียดยอดจัดเบื้องต้นได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมว่าน้องเอจะพารถรุ่นไหนมาฝากนะคะ